ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นในยาเกมวิ่งแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะ คือแบบช่วงนี้ติดไง ความจริงเปาเนี่ย บอกให้ผมเนี่ย เล่นเฟตตี้นะ แต่ว่า ขอ Friday Night นะ เออ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมแถมอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูนะ ผมผมถ่ายไปแล้วด้วยนะคลิปเนี้ย แต่ว่านั่นแหละ ไปคาบิด่านสอง คาบิด่านสอง come on man ใช้สมาธิ เออ เออ เสียงมันเบาๆ ช่างมัน สำหรับผมนะ อุ้ยค้างค้างอย่าค้างดิ โอ้ yeah โอ้ หัวจ้า อุ้ยหมาเห่าหมาเห่าวูดูบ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 ูบัตเตอร์อย่าเห่า โอ้ yeah โอ้ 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 yeah โอ้ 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 ปีป๊ปปีป๊ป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 ปีป๊ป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 โอ้ ปีป๊ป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 ปีป๊ปป๊ปปีป๊ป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 เย้ผ่านแล้ว เอ้า อ้าวโฆษณาท่านผู้ชม โฆษณา เค ตังพอไหม ถ้าตังไม่พอไม่เป็นไรนะเดี๋ยว ผมต่อคลิปหน้าแล้วกัน โอเค บ๊ายบายนะ ถ้าใครชอบก็เลยก็ไลค์ก็ subscribe กันด้วยนะ โอ้สามนาทีเอง ช่างมันเถอะนะเธอด่านหน้าโหดแน่นอน สวัสดีสวัสดีครับ bye ยูฮูเย่.